เปิดอายุจริงโชคชัย บูกุล เจ้าของฟาร์มโชคชัย หลังเสียชีวิต บริจาคร่างกายให้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ข่าวเศร้าฟาร์มโชคชัย หลังสูญเสียดร.โชคชัย บูกุล ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัย พ่อของโชค บูกุล สามีของสู่ขวัญบูกุล เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว ในเวลาต่อมา สู่ขวัญเผยสาเหตุการเสียชีวิต โดยได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อพ่อสามีผ่าน IG โดยระบุข้อความว่า ดร.โชคชัย บูกุล ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัย ได้จากไปอย่างสงบณโรงพยาบาลวิชัยยุทธด้วยอาการของโรคไขข้อกระดูกฝ่อในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน 2565 สิริรวมอายุได้ 85 ปี 3 เดือนทั้งนี้ ดร.โชคชัยได้บริจาคร่างกายให้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทางครอบครัวจึงได้จัดเพียงพิธีบำเพ็ญกุศลเป็นการภายในเท่านั้น ในโอกาสนี้ทางครอบครัวและพนักงานของกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยทุกคน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ในความปรารถนาดีและกำลังใจที่ทุกท่านกรุณาส่งมาให้ในช่วงเวลาเช่นนี้